ทหารมา
ห่วย
ทักทาย
ห่วยหลีก่อน
ลี่อีกแล้ว เป็นอย่างไรคือต้องลี่เป็นคนไทย
อ๋อข่อยเป็นคนไทยนี่ว่า โอ้ยลืม
โอ้ยลืมเนื้อลืมโตตลอดเลยเพิ่นดิกระได
เอาเลยไปฝากแล้วก่อน
ครับ รุ่นซัวเสดยนะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับกินข้าวกินปลากันมายัง กินมาแล้วบ่
กินอิ่มมาเมื่อกี้นี่
กินบ่เนี่ย
อิ่มมาตะกี้บ่เอาบ่นี่เอาบ่นี่
เอาบ่ กินบ่ กินบ่ แล้วไม่ปฏิเสธน้ำใจกันได้จังได
เออ
หื
อันนี้
อันนี้คนซื้อเหรอคะ
อ่า
อ๋อบอแมนนะ
อันนี้ยัง
หยอกเล่นซื่อๆหยอกเล่นซื่อๆ ลูกสาว
ลูกสาวบ่แม่นเจ้าสิว่าหยังตะกี้
อ๋อไอ้ยังนะพี่ซื้อยังนะ พี่หมวย
โอ้ยข่อยซื้อเหมยเอ้ยลักพาตัว
พี่เหมยบอก
เออ
หมวยหมวยหรือโมเมนเหมย
เหมยไม่ใช่หมวย
เออ
นะครับเดี๋ยว
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ไป
ติดตามยัง
ด้วยกันไหม
ติดตาม เจ้าก็ติดตามเสียยะ
ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยกดติดตามกัน
เขินเขิน
ก็ย้อนติดตามเราถึงมาหานี่นะ
เกิ น มาแต่บ้านใดแม่
นี่อยู่ไอ้คลองหาดนั่น
ของหาดบ้านเฮาเนาะ
จ้า
อันนี้บ่เข้าค่ายนี่ไม่จังไหนนี่คือได้หนีมาซื้อรถ
อันนี้ พัก
พักโอ
อ๋อเพิ่งได้พัก
จ้าเพิ่งได้พัก้เมื่อนี้
เพิ่งได้พักออกมานะครับเห็
อ๋อ กลับมานี่เลย
นนึกว่าไปซวยเขาหึงหัวอยู่
อ๋อ
อยู่ฝั่งคลองหาดนี่บ่ค่อยมีเรื่อง มีแต่ฝั่งหนุนเนาะ
จ้ะ
ฝั่งหนองจานโคกสูงนะครับ
จ้ะ
เป็นกำลังใจกันกินข้าวเดี๋ยวกินข้าวกินปลาก่อนมาเบิ่งรถหยังมื้อนี่
จ้ะ
โอ้ก็ตามใจลูกชายแล้วเพิ่นอยากได้
ตามใจลูกชาย
แบบใดบ่รู้
อยากได้แบบใด แบบได้แบบพี่เอาจัด
แบบนี้เอ้ยรอเลย
คันนี้เลย เพิ่นอยากมาเบิ่งไว้ซื่อๆนะ
ลองขับลองขี่เลยบ่ เอาเงินสดเงินผ่อนมื้อนี้
เงินผ่อนได้จัดให้เลยจ้ะ
เงินผ่อนนะครับจัดให้ได้ตลอดบ่เคยขาดศรัทธาพี่น้อง FC
จ้ะ
ว่าแต่มาหากันฮะ
จ้ะ
ผ่อนจักบาท
ผ่อนอยู่ประมาณหมื่น
หมื่นต้นต้น หมื่นต้นต้น
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเช็คเครดิตดูก่อนก็ได้ค่ะพี่
เดี๋ยวเช็คเครดิตเบิ่งยอดวงเงินแล้วก็เลือกเอาไหมก็ได้ว่าอยากได้ผ่อนประมาณจักบาทเอายังสั่นก็ได้
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
เลือกรถก่อน แล้วก็ไปเช็คเครดิตแล้วก็เลือกไม่อีกคือเก่า เพราะว่าส่วนมากอันนี้เว้าตามตรงเพราะว่า
ว่าอยากได้ขั้นไหน เอาที่เฮาผ่อนสบาย
แมนเอาที่เฮาผ่อนสบายแล้วก็วงเงินที่เฮากู้ได้
จ้ะ
มาหมองพี่บ่ได้มีค่าใช้จ่ายหยัง
จ้ะ
เงินจองก็บ่มีหยังก็บ่มีบ่ต้องเสียค่าใช้จ่ายหยังเลยนะครับมักให้ชอบให้ถูกใจ
จ้ะ
โอเคเนาะ
จ้า
เดี๋ยวลองเช็คเครดิตก่อนได้พี่กุ้งพาเช็คแล้วก็จังเลือกรถอีกเครื่องนึงก็ได้ให้เครดิตเฮาออกก่อนก็ได้
จ้ะ
จังสิได้บ่ต้องเสียเวลาเฮานำ
จ้ะ
แม่นเนาะ แม่ก็กินข้าวกินปลากันเด้อพี่กุ้งสั่งข้าวสั่งปลาให้เพิ่นกินก่อน
กิน
เดี๋ยวทานข้าวเที่ยง
เอาเมื่อบ้านบ่กินอยู่พี่ก็เอาให้เมื่อบ้าน
ตังผู้ใด
ตังเสียบิ๊ก
อ๋อตังเสียบิ๊กแต่ว่าเฮาเลี้ยง
เฮาเลี้ยงเฮาไปเฮาน่ะมีน้ำใจเด้
แมน
แต่ผู้ใดใจ
เสี่ยบิ๊ก
แต่ผู้ใดมีน้ำใจเฮานั่นล่ะขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ
เฮา จ้าขอบคุณค่ะหนีเลย
นะ
หนีเลยบ่ไกลเลยยัง
หนีเลยย่าน นะครับอ้าวฝากกดติดตามช่องเสี่ยยะกับช่องน้องเหมยนำ
จ้า จ้า
นะมื้อนี้เฮาสองคนไปก่อนเด้อขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ